นี่เอาแต่งามนี่แหละ
โอ้รูปล่อเฮาตัวนี้
ลูกสร้างอุดร
รอยอีกแล้วเอาถือไปสิขาย
ขายสร้างอุดรเฮา
โอ้ของแท้ของแท้
ของแท้ไม่ยังไง
ลูกสร้าง
ลูกสร้างอุดร
โอ้
ของแท้
สร้างอุดรแก่
เปิดราคาไว้
39,500
ราคาย่อมเยาคือเก่า 39,500ขาใหญ่กว่าขาคน
ราคาย่อมย่อ
คนนี้ครับเบิ่งเอา เบิ่งขาควายแล้วก็เบิ่งขาคนกับใส่รองเท้าบูทพร้อม39,500โอ้สูง145อยู่บ่นี่
45บวก
45บวกครับตัวนี้ เกือบสูงถ่วมหัวพอเราทางนั้นครับ ตัวนี้โครงสร้างดีครับ ขาใหญ่ ลูกสร้างอุดร หางเป็นผัวเลยตัวนี้ เบิ่งหาง ไข่ใหญ่ไข่ยาว
หมอเป็นเลี้ยงหมอพันธุ์เด้
สูงดีเนาะครับตัวนี้เนาะ39,000ไผหาพอพันอยู่ โอ้เขาทายตัวนี้
ราคาเกษตรกรแบบบ้านๆต่อรองได้อีกลดได้
เมื่อบานๆต่อรองได้อีก โอ้มันเป็นได้สูงไปไหนเนาะพ่อมันยังดีๆเบิ่งล่ะ เพราะว่าถ่ายมันสูงกว่าทางไหนอยู่ตอนนี้นะครับเนี่ยมันสิใหญ่ไปไหนอยู่ นะ450บวกอยู่หรอกต่อไปนี่ตอนนี้145แล้วนี่ครับแขวจะคู่แล้วพ่อนี่
แก้วคู่หนึ่ง
แขวคู่หนึ่ง แต่แขวคู่หนึ่งเหรอเอ้าแต่ว่าก็โค้งสร้างดีอยู่ เอาไปเป็นพอพันธุ์ได้สบาย แบบบ้านๆเท่าใหญ่ดีอยู่ตัวนี้ เอาไปเพี้ยนเอาอีกจังหน่อยมันก็ยังบ่อัดได้เต็มที่บ่ทันได้อัดเต็มที่
บ่ได้กิน
โอ้
โอ้ยกล้วยบ่ได้กินหยังกล้วยธรรมช
อาหารจักใส่อาหารนี่โอ้ย
แบบเดิมๆเนาะ
าติ
กินแต่หญ้าแต่เฟือง
กินแต่หญ้ากับแต่กับมาม่า <laughs> กินแต่หญ้าแต่มาม่าเบอร์โทรไว้ครับ
099
099
031
031
8333
8333 อำเภอ
อยู่พิบูล
พี่บูนโอ้ เสียดายอันแม่พันธุ์มือนั่นเขาว่าคนเสียดายแซวเลย
แม่นอยู่เข้าว่าอยู่ ขายอยู่นี่ล่ะ
ครับแม่พันธุ์มือนั่นแพ็คคู่นั่นโอ้ยตัวงามๆเขาว่าแต่เสียดาย
เขาถามนั่นมันก็บ่ได้ว่ามีท้องมีหยังนะบ่ได้ประกันท้อง
ตีราคาอันนั้นกัน
เป็นราคาเนื้อ
แต่ว่าแม่นว่างเขาก็เสียเอาคือเอาลางคนน่ะ
แม่น
ว่างก็เอาเข้ามา
เขาถามอยู่เขาโทรหาอยู่แต่ว่าก็ขายแล้วว่ะ
ครับ เอานี่ละ เอาตัวนี้ไปเลี้ยงแทนรูปล่อเฮาผุดหน้าตาเหลื่อมม่องๆเลย
คันสนใจ
<laughs> ปากใหญ่ดี งามของเพิ่นอยู่ครับ เขาทา
ผู้ขายบ่ปานใดดอก
<laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้รวยครับ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ครับ วารินชำราบอุบลราชธานีควายเลี้ยงควายเนื้อควายสาวควายทองควายแม่ลูกครับ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับสำหรับท่านที่ตามหาควายไปเลี้ยงหรือหูราคากลางปัจจุบันเด้อพี่น้องนี่ครับ สำรวจอัปเดตราคาควายไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องไปครับ 39,000 บาท แม่สาวสวย
แม่สาวครับป้าน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมนะครับตัวนี้39คะแนน ต่อรองเอาเด้อพี่น้องไปหารุ่นหนาๆอ่างๆอยู่39,000 บาท สูง
137 38
137 38โอ้มันเหี่ยวออกกล่องเลยบัดนี้เหมาะเลย อ่างดีอยู่หนาอ่างดี เป็นลูกไผ่นะครับตัวนี้
สายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรหนาตันดีเนาะ นี่ครับเบิ้งโดยรวมครับหนาต้นนั้นแบบไปเลย ม้วนอื่นเป็นหน่อยๆไปเลยครับตัวนี้มันหนาแห้งหนาอ่างดี138เป็นแม่สาวฟันน้ำนม สูง137 38หนาตันดี นี่ครับสายเพชรอุดร โครงสร้างโดยรวมนี่ครับพ่วงหางเบิ้งเครื่อง เบิ้งพ่วงหางมันไม่ตำนี้ยัง
มันเป็นแบบนี้ครับรับประกัน
ประกันตำนี้ให้นะครับหน้าตาฟันน้ำนมนะครับผมนี่ พร้อมใส่งานพร้อมสมเนาะ
พร้อมชมครับ
เอาเพื่อมีผู้มักสนใจโทรมาเมื่อไดครับ
062
062
162
162
0714
0714นี่ครับ
ถล่มสีเกตครับ
กันทรารม ศรีสะเกษนะครับ ลำตัวเนื้อนางสีสันเบิงถ่ายเบิงด่างเป็นฟันน้ำนมเด้อพี่น้องแม่สาว ฟันน้ำนม สวยดีอยู่อ้าวใครสนใจก็โทรมาหาเจ้าของคนไหนโดยตรงนะผม เหมาะ
17,500ครับ
เฉพาะตัวนี้หรือลูกมันนำ
ตัวนี้ครับผม
เฉพาะตัวนี้ 17,500รุ่นสวยงามตัวนี้รุ่นหายาก
ครับ
สายอนุรักษ์17,500สูงกับประมาณ125นี่แหละ โอ้ตัวลูกมันบ่แม่นบักรูปรอนี่
แมนแมนครับลูกกับแมนครับ
เถิกทำไหนไหมครับเขาตู้บ่พอเนี่ยเพิ่น
แมนครับผม
โอ้เล็กหน่อยใช่ป่ะครับต้นเล็กหน่อย
เล็กน้อยในห้อง8,000ครับ
8,000ซื่อๆนี่
แต่มันบ่ให้ฮอดปานนั้นดอก
ครับใช้เอาไปอนุรักษ์ไว้สายเขาตู้เขา
หาเบิ่งยากไปตัวลูกตัวเต่าว่าไดโนเสาร์ก็ได้
ลูบ <laughs> เขาอุ้มบาทบ่เพิ่นเนี่ยนี่เขาเอียงเลย
บ่อุ้มแห้งปานไหนครับมันบ่ได้ช้อน
มาอุ้มแห้งวันไหนแต่ถือว่าหายากอยู่
ฮะ ครับ
เบอร์โทรไว้พ่อ
084
084
496
496
5250
5250
ครับผม
โอ้พ่อเอาไปอนุรักษ์ไว้เด้อไผเงินได้หลายนั่น ไว้ร้านกาแฟก็ได้มันอยู่บ่ติ้งอยู่
ครับ
ไปคนถ่ายรูป
ขัน20,000ส่ง100 กิโลเมตร
20,000ส่งให้100 กิโลเลยนี่ครับ โอ้ ของแปลกของแปลกมันไม่ยังหรอกมันโดนๆมาเท่านึง นี่ครับ อย่ามาฝรั่งบวยบวยคือเก่า
20,000ส่ง100 กิโลเมตรส่งฟรี
ตัวนี้20,000ส่งให้100 โลนะครับ ตัวนั้น8,000นะพ่อเนาะ
ครับผม
เขาตู่พอพัน เอาประมาณนี้แหละครับเอามันมันพ่อ นี่นะครับ เอื่อยกับน้อง กำลังต่อกัน แม่กับลูก
แม่ลูกราคาประหยัดอาจารย์เลย
เท่าบาทครับ
บ่พอ20,000
หมื่น
19,500
โอ้แม่ลูกลูกโต
ลูกกับตัวแม่
ห่วยลูกตัวแม่พ่อ
เป็นจะเอาคือยัง
นี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่
แม่มันเสียตัวแม่ตัวลูกกันนะอาจารย์
เพิ่นเอาแต่แม่กับลูกว่าดี
เพิ่ นบ่ได้เอาแม่กับลูกเพิ่นเอาลูกแต่ลูกกับแม่เพิ่นแถมหลานไว้แล้วนำแน่โอ้ยหลานบ่มี
<laughs> ร้านว่าท่านได้แล้ว อันนี้แม่ลูกครับลูกตัวแม่
สดสดสด
หมื่นกว่าบาท
มันยาวเนาะ
ใครก็ซื้อแม่สาวตัวเดียวอยู่ตัว
แม่น
<laughs>
19,500
อันนี้ได้สองตัวครับแม่ลูกหมื่นกว่าบาทเขาท่าอยู่ ลูกมันใหญ่กับขายแม่มันก่อนหรือขายลูกมันก่อนก็ได้
เป็นน้องอีพอแล้วนะบ่จักจะขายให้เราเลย
นะครับรุ่น จิ๋วครับ125ละ จะได้สองตัว
แม่นในชอบตัว
แม่ลูกครับรุ่นจิ๋ว
บ่พอ
หมื่นกว่า
20,000เนาะ
ลูกแม่
ลูกแม่แม่กับแม่
แม่กับแม่นะครับหน้าตาแม่
อยู่ได้อยู่
แม่ลูก พ่อใหญ่เรากำลังสอบอยู่มาจับเบิกบายเบิกใกล้ๆพ่อ
มันบายเลยอยู่มันเขาในเมืองเนาะคุ้ยบ้านเนาะ
ควายบ้านนอก <laughs> ควายบ้านนอกว่าเคยเขาในเมืองก่อนว่า
บ่เคยเขาในเมือง
เนี่ยเบิ่งหน้าตา แบบพื้นบ้านเท่านั้นล่ะ เพิ่นปรึกษากันอยู่เด้อทางหุ่นเอ้าเพื่อเพิ่น อันนี้เอาโทรมาบ่ได้อ้าย
064ครับ
064
767
767
4471
4471
แม่เมืองอุบลมองเก่ามองเดิมเฮานี่ละ
เนี่ยยายก็เรากำลังปรึกษาอยู่กับพ่อใหญ่หมื่นกว่าบาทครับสองตัว วันแม่ลูกรุ่นจิ๋ว แม่กับลูก
37,000ครับ
13,700ลูกตัว พ่อพันธุ์บ่
เนี่ย
ลูกตัวเถิก <laughs> พ่อพันธุ์เอารุ่นจิ๋วครับ125นี่ละแม่กับลูก
แม่ขายบ่ให้
แม่กับลูก 13,000
แม่ได้ขายบ่ให้ แม่
อันนี้ลูกชายอันนี้แม่ 13,500เนาะแถมให้อีก เดี๋ยวเบิ่งหน้าตา ลูกชาย แม่กับลูก ให้หารุ่นนี่อยู่ แม่กับลูกแม่กับลูก13,500แถมให้อีก ราคาย่อมเยาตาม อันนี้มันตามสภาพมันเลยพี่น้อง นี่ครับหน้าตา หุ่นพ่อพันหน่อยเฮา รุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋ว ลูกแรกบ่ครับ
แม่นลูก
ลูกตัวแรก อันนี้แม่มันเด้อสูงประมาณ120 25ไปหารุ่นนี้อยู่ โทรมาเบอร์ไดครับ
082 ครับ
082
325
325
0970 ครับ
09
70
70
ตะการครับ
ตะการ แม่ลูกครับ ที่เด็ดที่เด็ด <laughs> ราคาย่อมเยา แม่กับลูกคือกันครับท่านนี่ก็ได้ ลูกโตแม่คือกันโอ้นี่ครับ ถ่ายลูกถ่ายแม่แม่สูง130แม่ลูกลูกตัวเมีย โคมนี่เปิดราคาไว้ 29,500 กล้วยเป็นบาทเท่าไหร่พี่น้อง29,500ตามสภาพนะครับผม แบบเป็นบาทเท่า29,500สูงประมาณ130ลูกตัวแม่ นี่ครับเมืองเหนือหนังซีสันหน้าตา แบบบานๆน้ำบ่อาบคือเก่า กล้วยหน่อยเกือกต้มของแท้ นี่หน้าตาเนื้อหนัง โอ้เบอร์โทรมีบ่ครับเบอร์โทรเฮา <laughs> เบอร์ไหนครับ
094560
094560
1792
1792อำเภอ
วลิน
วารินเฮานะครับผม29,500แม่ก็ใหญ่ดีอยู่ครับใหญ่เติบอยู่แม่ลูก นี่
แม่เพิ่งผสมจักติดบ่ติด
แม่กับเฮาก็ผสมมา เดี๋ยวเอาไปรุ่นเอาละแต่ว่าได้2ตัวแน่นอนนั่นล่ะนี่ครับ แม่ลูกแม่ลูกนี่ครับตัวนี้โอ้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องบรรยากาศเฮา ไล่ละ
ได้ละ12,000ตัวนี่17,000
อ๋อ2ตัว ตัวละ55ตัวละ55 2ตัว
หนึ่ง
2ตัวหมื่นก็อีก100
เอาไปส่งมันก่อน
ครับพ่อครับ โอ้ 11,000แต่ว่าขายไป 10,900ลดให้เพื่อน ไปแล้วครับ กันหาชาลี มาใหม่อีกแล้วบ้านี้อยู่พ่อใหญ่ <laughs> ของแท้ตัวนี้
ของแท้ของแท้แม่ลูก
12,000
12,000 2,000
โอ้2,000ใครอยู่สัน ใครอยู่เนี่ยนี่โอ้
น้ำตาน้ำตา
น้ำปลาน้ำปลา
น้ำตาจ้า
น้ำตาจ้า <laughs> กาแฟห่อน <laughs> แม่กับลูกลูกตัวแม่ 12,000นี่แม่พันธุ์
ต่อได้หน่อย
ต่อรองได้น้อยๆนี่ครับแม่พันธุ์สันเยี่ยมมันว่า ส่วนสูงกับประมาณ125นี่ละ
ขออนุญาตมองเก่าเด้อ
20รุ่นนี้รุ่นนี้
หักหลายหักหลาย
นี่ครับรุ่นจิ๋ว แม่กับลูก 12,000นะครับผมรุ่นนี้รุ่นไพ่เซ่ยังหน่อยเหมาะอยู่ <laughs> ไปหาราคาย่อมเย่า แม่ลูกโอ้เข่าท้านะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
เบอร์โทรไปอีกพ่อ
063
063
887
887
4039
4039
สนใจติดต่อพญสิงห์
พ่อใหญ่สิงห์ อำเภอวารินเฮาเนาะพ่อเนาะ
อำเภอวารินนี่ล่ะ
มันตาติดนี่ละเอ้าแม่กับลูกพร้อมส่งให้พร้อม
พร้อมส่ง
โอ้ราคาเหมาะแห้งโอ้แก้วเฮียเหรอพ่อ นี่ครับ อ้าวใครสนใจโทรมาครับแม่ลูก12,000เกี้ยวขนาด เพิ่นแตะมากแล้วครับบาทนี้
มาแต่พอจะแต่ค่อยหน่อย
กล้วยหน่อย
ไม่ท่าหรอกมันนี่สองจอก
บ่เป็นทา สองตัว
ก็
โอ้ย
ราคาลูกชิ้นกับคาโรกับคาน้ำมันใส่กูจะใส่ไปเกี่ยวหญ้า
ในการลูกซีนว่าสันว่า
ครับ กินยากมันนี่
มื้อนี้กินยากจักหน่อย
ครับ
หากามาดำนอนแล้วพ่อ
มันเขาบ่มาฮะ
หากามาดำมาแล้ว
โอ้ย ถ้ามาลำหน้าขี้ขาดได้
ปั้นให้เด้
ว่าจะแตะลำเอาเบิดเดี๋ยวเบิดอ่ะ
แล้วบ่แล้วอ้าวแม่นี่จักบาทพ่อ
14,500ตัวบักใจลูกขายแล้วตั้งแต่แม่
14,500เหลือแต่แม่มัน
ท้องด้วย
ท้องด้วย
แม่แต่ไม่ลูกกูมี
โอ้ท้องแล้วมันมีท้องแน่นอน ท้องขี้
ถ้าไม่ยังไรอยู่ในใจนี่ล่ะ
14,400โอ้ 14,500อีก
500 ตัวไรธรรมดาของซื้อของขาย
ต่อรองได้
มาเยี่ยวซื้อมาหรอบ่เยี่ยวมาหรอบ่มาเยี่ยวเหอเทียบ
นี่ครับ 14,500
พญาแตะ086 257 8413พญาแตะค่อยน้อย
นี่ที่เด็ด
เทิงถือเทิงงาม
เครื่องถือเครื่องงาม ราคามิตรภาพอีก
ท่านแต่พญาแตะเชื่อยอดเด้อ
โอ้ อ่ะ <laughs> เออเอา14,500
ไม่บ่แม่น ใกล้ๆกันนี่แล้วมึงสิไปขายให้เรามันแดง
นี่
สุดท้าย พอจะแตะค่อยหน่อยเด้อ
ครับผม
จำกูไว้โดดมึงอย่ามาด้านหน้ามาพ่อกูมึงอย่าซื้อกูจะโต มึงเบิ่งแน่กล้วย แม่กล้วย12,000โอ้ย
ห่วย <laughs> ไม่หรอกว่าปะแตะ แห่เลยอยู่ไหนคน
เพิ่นให้ 12,000บ่เอา
ตัวใดครับพ่อตัวนี้บ่
เอา
เออ
ว่าสิเอาให้
แม่ลูกบ่
บ่ตัวเดียว
อ๋อแม่มัน
แม่น12,000เนาะ แม่มัน
โอ้
แม่ใหญ่
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ก็ให้12,000ขาย12,000เลยบ่พ่อ
ให้12,000บ่เอามันน้อย
ครับ เวียดก็ต้องยืนต่ออยู่ ให้12,000เหลือลูกมันจะบาทละพ่อบัดนี้
แล้วดูมัน7,000
ลูกก็เสือ7,000แม่12
แม่12,000พี่
ครับแม่12,000ลูก7,000เออไปแต่เอื่นเนี่ยถ้าคุณ ไปหาพอพันอยู่
คู่หนึ่งแมน ของไผบ่แม่นของพ่อเลย
39ครับ ตัวนี้เห็นแต่ดากนี่ละ ใส่สองหน่วย ดากเต็มอัญะเลย แก้วสองหรอพ่อ
บ่แขวคู่ครับแขวคู่หนึ่ง
อ๋อแก้วคู่ สูงประมาณ140นี่ละ
140กว่าอยู่ครับ
นี่ครับพ่อใหญ่เรากำลังเอาออกมาส่งอยู่
เอามาส้มก่อน
เออเบิ้งเอาเบิ้งเอาบัดนี้ เปิดไป39ยาวดีอยู่ตอนละ ลำตัวยาวๆ ลำตัวยาวแข้งขาใหญ่
น้อยโพโล
39,000
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำ น้ำอาบจักหน่อย <laughs> ตาแต้มแก้มจ้ำดีแขวคู่หนึ่ง กับหน้าตา
เกี่ยวคู่นึง
หัว เบื้องโตเอาเนาะพ่อเนาะแข้งขาเนื้อหนังโอ้เขาท่าอยู่
แน่แน่แน่
งามเติบอยู่ตัวนี้บ่ธรรมดา39,000งามดีอยู่
ต่อรองได้เล็กน้อย
ต่อรองได้อีกนี่ครับ เป็นควาย ลำตัวยาวๆนี่ครับเพื่อมีผู้มักสนใจแข้งขาใหญ่ดี
พอพันได้
เบอร์โทรไว้พ่อ
เอาเบอร์โทรเนี่ยเอา
เบอร์ไหนครับเบอร์โทร
เบอร์โทรเจ้า
จำอะไรเอาเบอร์โทรพ่อนะ
088
088
472
472
8268
8268อ้าวพ่อพันเนี่ยนะเขาอยากได้ โอ้
โอ้ยแม่สาวน้อยมีตัวงาม
โอ้มีตัวงามๆครับแม่สาวน้อย นี่ครับมือนี้ซ้ายเขาว่ามาเอาเลนส์แม่สาวหน่อยไปก่อน นี่ครับ แม่สาวสวยรุ่นอ้อๆไล่ไล่ใช่ป่ะครับเอาตัวขวามือนี่ก่อน
เอามันกล้วยมันมาเป็นคู่ขั้นเอาแยกกับ
เอาคู่บ่
ตัวนี้
<coughs>
8,500ตัวนั้น8,000
หมื่นบ่หรือเท่าไหร่
ครับหมื่นครับหมื่น
18,000ตัวนี้หมื่น
500
500กับ8,000ซื่อๆ
ครับ18,000
18,000คันเอาแยกนี่ครับคันเอารวมนี่วันนี้
ร่วมกับรถได้อยู่ครับ
30,000
30,000กว่านี่ละ
30,000กว่าๆคันเอารวม
35,000แล้วก็ร่วม
35นี่ครับเบื้องหน้าตา แม่สาวน้อย ต้นปีเนี่ยเขายังกลมๆอยู่ปีน้อยๆเนี่ยเบื้องท้ายเบื้องดากเป็นแก่งแม่สาว เบื้องดากครับแม่สาวสูงกับประมาณ120เนี่ยแหละแม่สาว ตัวนี้เต็มดีขนาดเลยใหญ่ขนาดเลยดาก
รับประกันวัตถุแนว
ดากใหญ่แห้ง
กระสร้าง
นี่ครับแม่สาวยกแพ็กยกแพ็ก หน้าตาหน้าตา แยกกะขายยกกะขาย นี่ครับ แม่หาผู้บ่าวอีก แม่สาวน้อย <coughs> ครับสูง120เดินกระคักพี่น้อง เกือบเรียบ พ่วงหาง เกือบเรียบแข้งขาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งได้เบิ่งดาก เบิ่งกับเปรียบเทียบครับอันนี้ราคาห้องก็คือมันเป็นราคาขาย ต่อรองได้อีกคือเก่า ดากใหญ่ดีรุ่นนี้10,000 กว่าบาท โทรมาด่วนเบอร์ไหนครับ
085
085
770
770
4733
4733
สายันคนตะการ
นี่สายันโคตการนะครับ หอยยัน นะครับผมนี่ หางในหางสายัน นี่นะครับทีมงานเพิ่น